อ่านี่ร้านไอศกรีม ร้านไอติมกะทิสดสูตรโบราณ คงไม่ต้องถามว่าอร่อยไหมนะ
สุดยอดอยู่แล้วไอติม
นี่ดูจากเนื้อก็รู้ว่าโบราณแน่นอนนะต้องอย่างนี้นะ
สุดยอดอยู่แล้ว
ครับครับ แล้วไอ้ที่เขาปั่นแล้วมันเป็นก้อนเหมือนยุคปัจจุบันอันนั้นไม่ใช่สูตรโบราณคนละแบบ
ไม่ใช่คนละอย่าง
เหมือนใส่แป้งใช่ไหม
อ่าใช่
อันนี้อาจารย์ที่น้าบอกว่านะ
ไอ้นี่ไม่มีแป้ง
ไม่มีแป้งเลยอ๋อไม่อ้วนแน่นอน
ของผลไม้โดยตรง
ครับผมครับ ก็ ใช้ชื่อว่าร้านไอศกรีมกะทิสดสูตรโบราณ เจอคุณน้าได้ที่ถนนคนเดินวันเสาร์อาทิตย์
อ่าตลาดนัดศิลปากร
ริมคลองวัดพระงาม และตลาดนัดศิลปากรจังหวัดนครปฐม พร้อมเครื่องปรุงเขาเรียกว่าอะไรนะ
มี ก็เครื่อง
เครื่องปรุงไอติม
เครื่องเครื่องเคียงของไอติม
เครื่องเคียงของไอศกรีมอ่าเราเรียกว่าไอศกรีมอ่า มีถั่ว มีสับปะรด ข้าวโพด ฟักทองมันไอ้นี่อะไรครับ
วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าวแล้วก็ขนมปังขนมไข่แล้วก็ขนมปัง
ขนมไข่ ขนมปัง
พร้อมกับ
ข้าวเหนียว
อ๋อมีข้าวเหนียวด้วยนี่
มีลูกชิด
ลูกชิดแล้วก็
ถั่วลิสง
อ๋อนี่นี่ลูกชิดนี่นี่ อันนี้ถั่วลิสง แล้วก็ ยังมีใส่นมด้วยไหม
ไม่มี
ตอนนี้ไม่ได้ใส่นมช็อกโกแลตอะไรไม่มี
ไม่มีนม ไม่เคยใส่นม
อ๋อไม่ร้านถ้าเป็นโบราณจะไม่มีนม
ไม่มีนม
อ๋อจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ ครับครับเมื่อก่อนมีแค่นี้
มีแค่นี้แหละ
ครับคุณน้า ชื่ออะไรครับบอกได้ไหมครับ
อ่าชื่อหยู
คุณน้าอยู่หรืออาเฮียอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรอาเจ็กหยู
เลี่ยง เลี่ยงอยู่เจ็กหยู
เจ็กหยูตลาดนัดศิลปากรวันพุธ มาเจอได้เลยเช้าถึงเย็น
เช้าถึงเย็น
ครับแล้วก็แต่อย่าเย็นมากเพราะว่าตลาดวายเร็ว
อ่าใช่
ถนนคนเดินก็
แขก
ประมาณช่วงเย็นถึงค่ำนะครับมาได้เลย
ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดสามสามสาม